เรื่องประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ นั่นแน่เด็กๆอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้ทีทูมีเคล็ดลับการประดิษฐ์อะไรมาฝากอีก แน่นอนอยู่แล้วทีทูไม่ลืมหรอกว่าทีทูจะบอกเคล็ดลับของการออกแบบงานประดิษฐ์กับเด็กๆมาฟังกันเลยนะการออกแบบงานประดิษฐ์ทั้งหลายเด็กๆต้องนึกถึงประโยชน์ในการใช้สอยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมนึกถึงความสวยงามน่าใช้ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้ผลงานออกมามีคุณค่าน่าสนใจ เด็กๆดูนี่นะครับถ้าเรารู้จักนำสิ่งที่คนส่วนมากคิดว่าไม่มีประโยชน์ หรือใช้การไม่ได้มาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ก็จะดูมีคุณค่าขึ้น อย่างนี่ไง งานประดิษฐ์จากวัสดุที่ไม่ใช้แล้วตุ๊กตาจากหลอดกาแฟ และนี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นจากกระป๋องนม ซานตาคลอสจากแกนกระดาษ ตุ๊กตาจากเปลือกไข่ และนี่เข็มกลัดติดเสื้อ ชิ้นนี้ก็คือกรอบรูปจากกล่องโฟม เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับเด็กๆถ้าเรารู้จักออกแบบให้สวยงามซะอย่างก็ได้ของสวยๆแน่นอน วันนี้ทีทูไปแล้วนะ สวัสดีครับ